บทที่ 77 ทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี ในระหว่างนั้นร่างของติงห้าวอก็กำลังหมุนควงอย่างต่อเนื่องในอากาศ กระบี่เปื้อนสนิทนั้นระเบิดพลังที่หมู่นวลพุ่งออกไปเหมือนสว่าน หลังจากสลัดนิ้วมือทั้งสองของหลี่มู่อเวียนอได้แล้ว จึงพุ่งตรงต่อไปยังหน้าผากของอีกฝ่ายต่อโดยไม่รอช้า พลังเยือกเย็นนั้นแผ่ปกคลุมไปทั่วใบหน้าของหลี่มู่อเวียนอ เหล่าศิษย์รอบเวทีต่างร้องอุทาน ศิษย์สำนักตอนกลางอ้าปากค้างด้วยความตะลึง ในขณะที่พวกฝั่งตะวันออกนั้นตื่นเต้นกันยกใหญ่ และเมื่อโดนโจมตีเช่นนี้หลี่มู่อเวียนอก็จำเป็นต้องขยับเท้า นั่นแปลว่าเขาจะเป็นฝ่ายแพ้ การโจมตีทั้งสามครั้งของติงห้าวอนั้นลื่นไหลเขาคิดกระบวนท่าพวกนั้นมาแล้วอย่างระมัดระวัง เด็กหนุ่มใช้พลังระดับสูงสุดที่มี ทำให้ภาพนั้นดูน่ากลัวไม่น้อย สีหน้าของหลี่มู่อเวียนอในตอนนี้แฝงไปด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่ากระบี่สนิมเขรอะของติงห้าวจะสามารถทลายนิ้วมืออันทรงพลังของตัวเองได้ เขาคิดว่าตัวเองได้เห็นพลังของติงห้าวอมาหมดแล้ว พลังที่สูงสุดแค่ระดับผู้ฝึกยุทธ2จุดลมปราณเท่านั้น พลังปราณที่หมุนวนด้วยความเร็ว 20 รอบต่อชั่วลมหายใจในตอนนี้พลังนั้นได้บรรลุและพวยพุ่งออกจากกระบี่นั้นด้วยความเร็วมากกว่า 21 รอบต่อชั่วลมหายใจเสียอีกมันคือพลังในระดับผู้ฝึกยุทธ3จุดลมปราณ แน่นอนว่าสำหรับหลี่มู่อเวียนอแล้วเขาต้องประหลาดใจเป็นธรรมดา อึดใจต่อมาเขาเก็บนิ้วมือกลับมาด้วยความเร็วแสงแล้วเริ่มกระบวนท่าใหม่ด้วยการงอนิ้วทั้งสองนั่นเพื่อเข้าปะทะกับปลายกระบี่ของติงห้าวอ เครง เสียงดังแสบแก้วหูนั้นเหมือนค้อนขนาดใหญ่สองอันพุ่งชนกันอย่างแรง คลื่นเสียงยังคงอยู่ดังอยู่หลายนาทีและกระจายไปทุกทิศทาง ติงห้าวอรู้สึกได้ว่าฝ่ามือของเขาสั่นสะท้านราวกับกำลังถือก้อนหินหนืดเอาไว้ เด็กหนุ่มไม่สามารถถือกระบี่ไว้ได้อีกต่อไป ร่างกายของติงห้าวอชาไปครึ่งหนึ่งหลังจากถูกโจมตีโดยหลี่มู่อเวียนอ เขากระเด็นออกไปไกล 2-3 จ้างงอก่อนจะตั้งหลักยืนขึ้นได้ ที่ด้านล่างเวทีเสียงอุทานมากมายดังอย่างต่อเนื่อง บางคนถึงกับกระโดดด้วยความตกใจแทบไม่มีใครคิดเลยว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปเช่นนี้ ก่อนหน้านี้ติงห้าวอเข้าใกล้ชัยชนะเพียงแค่ไม่ถึงคืบเท่านั้น แต่หลี่มู่อเวียนอผู้แข็งแกร่งกลับพลิกสถานการณ์ได้เสียอย่างนั้น ทรงพลังมาก น่ากลัวจริงๆ นี่คือพลังที่แท้จริงของผู้นำพันธมิตรทั้งเจ็ดแห่งสำนักตอนกลางงั้นหรือ แม้แต่ติงห้าวอที่แสดงปาฏิหาริย์มาหลายต่อหลายครั้งและวางแผนการโจมตีทั้งสามครั้งมาอย่างดีก็ยังไม่สามารถทำให้หลี่มู่อเวียนอเคลื่อนเท้าได้เลยด้วยซ้ำ ท่ามกลางฝูงชนผู้ชมนั้นหลี่ฉานหยางเซียวเฉิงซวนจางฝานหวังเสี่ยวชีหลี่หลานและชาวสำนักฝั่งตะวันออกร้องอุทานด้วยความเสียดายติงห้าวอเกือบจะชนะแล้วแท้ๆแต่กลับต้องมาพลาดเพราะการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แม้แต่หงน้อยผู้เย่อหยิ่งอย่างหลี่อีรั่วก็ยังอดส่งเสียงอุทานออกมาอย่างน่าเสียดาย เด็กสาวถอนหายใจอย่างไม่พอใจนัก ทำให้หลี่ฉานหยางเหลือบมองญาติของตัวเองด้วยความประหลาดใจ เพราะคิดมาตลอดว่านางเกลียดติงห้าวอเข้าไส้เสียอีก ที่ด้านนอกฝูงชน เด็กสาวผู้มีดวงตาอันงดงามกำลังรับชมการต่อสู้อยู่เช่นกัน ตอนนี้นางได้แต่ส่ายหน้าและถอนหายใจออกมาเบาๆ แย่จริงวันข้างหน้าเจ้าอาจจะมีโอกาสได้ประลองกับหลี่มู่อเวียนออีกก็ได้ ตอนนี้เจ้าอาจเริ่มช้ากว่าเขาจึงยังอ่อนแอกว่า แต่เจ้าจะตามทันและมีพลังในระดับที่แข็งแกร่งต่างจากเขามาโข ที่บนแท่นที่นั่งรับชม อินอี้เฟยและหลู่ฉีหัวเราะร่าอย่างภาคภูมิใจ หลี่มู่อเวียนอที่เก่งและแกร่งกว่านั้นดูเหมือนว่าจะเข้าขัดขวางเส้นทางสู่ชัยชนะของติงห้าวอได้สำเร็จแล้ว อินอี้เฟยกับหลู่ฉีไม่เพียงชนะพนันที่ตกลงเอาไว้กับเฉิงเฟย แต่พวกเขายังจะได้ผงวิเศษไทอีครึ่งชั่งไปครอบครองอีกด้วย ซึ่งนั่น ก็จะทำให้เหลีงออี้สวนผู้ภาคภูมิใจต้องยอมรับความพ่ายแพ้ แน่นอนว่าเฉิงเฟยนั้นร้อนใจเป็นอย่างมาก ให้ตายสินี่เจ้ามัวทำอะไรทำไมไม่ใช้เพลงกระบี่นั่นกันเจ้าเรียนรู้ทักษะพื้นฐานของมันมาแล้วนี่ ทำไมถึงทำให้หลี่มู่อเวียนนอถอยหลังไปสักก้าวไม่ได้กัน ส่วนเหลีงออี้สวนกลับดูใจเย็นและไม่แสดงท่าทางอะไรเลยตลอดเวลานั้น ที่บนเวทีประลองร่างของติงห้าวอหายวับไป ก่อนที่เด็กหนุ่มจะเข้าไปรับเอากระบี่เปื้อนสนิมที่กำลังร่วงลงมา สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ความแข็งแกร่งของหลี่มู่อเวียนอนั้นมากกว่าการโจมตีด้วยพลังระดับสูงสุดของเขาเสียอีก ทั้งสามครั้งนั้นติงห้าวอล้วนใช้พลังส่งไปอย่างเต็มที่ แต่กลับทำให้หลี่มู่อเวียนอขยับไม่ได้แม้แต่น้อย ความบกพร่องในการฝึกยุทธของติงห้าวอถูกเปิดเผยอีกครั้งแล้ว อันที่จริงพื้นฐานของเขาไม่ได้ล้ำลึกมานัก เด็กหนุ่มไม่มีวิชาอาคมที่สามารถใช้ควบคู่กับพลังปราณอย่างที่อีกฝ่ายทำได้ ถึงแม้วิถีดาบและกระบี่เทวะของติงห้าวจะทำให้การฝึกฝนเป็นไปอย่างราบรื่น แต่ข้อจำกัดโดยธรรมชาติของร่างกายเขาก็มีอยู่ไม่น้อย ดังนั้นจึงทำให้การชนะการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นเรื่องยาก ไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงได้ทดลองใช้พลังอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน ข้าควรจะยอมพ่ายแพ้การต่อสู้นี้ไหมนะ เจ้าหนูติงดูเหมือนนะว่าเจ้าเจอเข้ากับปัญหาเสียแล้ว เสียงที่น่ารำคาญของเทพกระบี่ดังขึ้นในหัวของติงห้าวอ เจ้าเด็กโง่ฝ่ายตรงข้ามนั่นไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยสำหรับข้า แต่สำหรับเจ้า ตอนนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาชนะได้ คำของเทพดาบนั้นแทบจะเป็นการประกาศถึงความพ่ายแพ้ของติงห้าวอ เจ้ายอมแพ้เสียดีกว่ายอมแพ้ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เทพกระบี่ยังคงมีเสียงที่น่ารำคาญเช่นเคย ใช่เลยหลังจากเจ้าฝึกวิถีดาบและกระบี่เทวะได้สมบูรณ์แล้ว เจ้าค่อยมาประลองกับเขาใหม่อีกครั้งก็ได้ เทพดาบพูดเสริมเพื่อหยอกล้อติงห้าวอ ท่านทั้งสองหยุดพูดเถอะช่วยแนะนำอะไรที่มีประโยชน์บ้างไม่ได้หรือไร ติงห้าวอรู้สึกรำคาญและตลกในเวลาเดียวกัน และเมื่อคิดดังนั้นแล้วเด็กหนุ่มก็พลันใช้พลังปราณเพื่อขับไล่อาการเหน็บชาที่แขนขวาและร่างของตัวเอง ขณะเดียวกันก็คิดในใจว่า อย่างเช่นให้กระบวนท่ากระบี่ที่ทรงพลังหรืออาคมอะไรสักอย่าง เกรงว่าจะไม่ได้ข้าอาจรู้อาคมอยู่บ้างสักสองอย่าง แต่ด้วยระดับพลังปราณของเจ้าในตอนนี้ เจ้าคงปลดปล่อยมันออกมาไม่ได้หรอก เทพกระบี่กล่าว อีกอย่างทักษะที่พวกข้ารู้ก็ไม่เหมาะกับวิถีดาบและกระบี่เทวะของเจ้าด้วย คำพูดของเทพดาบได้กำจัดความหวังของติงห้าวอไปหมดสิ้น แต่ว่าพวกเราเตรียมของขวัญบางอย่างไว้ให้เจ้า โชคร้ายหน่อยนะที่เจ้ายังไปที่นั่นไม่ได้ เทพกระบี่ทำตัวน่ารำคาญอีกแล้ว เขามักจะทำให้ติงห้าวอต้องผิดหวังก่อน แล้วจึงหลอกหลอกเขาให้ผิดหวังเป็นครั้งที่สองเสมอ สิ่งที่เรียกว่าของขวัญของบรรพบุรุษทั้งสองนั้นเหมือนจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่โชคร้ายน้ำที่อยู่ไกลออกไปนั้นไม่สามารถใช้ดับไฟที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้ นอกเรื่องไปหน่อยนี่เจ้าหนูติงดูเหมือนนะว่าเจ้าทำได้แค่ยอมแพ้แล้วนะ เทพดาบเตือนติงห้าวอถึงสถานะของเขาอีกครั้ง ยอมแพ้งั้นหรือ ติงห้าวอยังคงจับด้ามกระบี่ไว้ในมือและไม่พร้อมใจที่จะยอมแพ้แก่หลี่มู่อเวียนอ เขาเกลียดความพ่ายแพ้เป็นที่สุด ดูเหมือนนะว่าติงห้าวจะไม่เคยยอมแพ้ต่อคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งหน้าไหนเลย ไม่ เขาจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เขาจะไม่มีทางและไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาดแม้ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตาม ในตาของติงห้าวอเต็มไปด้วยไฟแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ที่ถูกจุดให้ติดขึ้นมาแล้ว สีหน้าที่ดูกังวลนั่นหายวับไปทันที ที่ฝั่งตรงกันข้ามหลี่มู่อเวียนนอสังเกตเห็นท่าทางที่เปลี่ยนไปของติงห้าวอและส่ายหน้าเบาๆ อะไรกันยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะติงห้าวอถ้ายังสู้ต่อวันข้างหน้าเจ้าจะต้องทนทรมานกับการพ่ายแพ้ที่จะต้องจดจำไปตลอดชีวิต บทที่ 78 ชื่อเสียงของพันธมิตรทั้งเจ็ด งั้นเหรอข้าแทบรอไม่ไหวแล้วมาเลยสิ ติงห้าวอพูดก่อนจะเลียริมฝีปากของตนเช่นเดียวกับดวงตาของเขาที่ส่องประกายลุกโชนไปด้วยเปลวไฟแห่งการต่อสู้ ในตอนนี้ท่าทางของติงห้าวอดูเหมือนกระบี่ที่แหลมคอมอ เป็นกระบี่ที่หักได้แต่จะไม่งออย่างเด็ดขาด มันคือศักดิ์ศรีของมือกระบี่นั่นเอง ติงห้าวอเองก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองเช่นกัน ดวงตาที่เป็นประกายนั้นเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นที่จะสู้ สวนทางกับแววตาของหลี่มู่อเวียนอในตอนนี้ที่แฝงไปด้วยความมึนงงราวกับว่าเขานึกขึ้นได้ถึงใครหรืออะไรบางอย่าง เด็กหนุ่มมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและหลุดเข้าไปในห้วงความทรงจำของตัวเอง เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ท่าทางของหลี่มู่อเวียนอเปลี่ยนไป เขาดูหนักแน่นก่อนจะพยักหน้าอย่างจริงจังแล้วกล่าวว่า คราวนี้ข้าขอ3 ครั้งเหมือนกันถ้าเจ้าสามารถตั้งรับการโจมตีของข้าได้ทั้ง3 ครั้งเจ้าชนะไปเลย พูดจบหลี่มู่อเวียนอก็ชักเอากระบี่มาจากข้างเอว ใบมีดนั้นสะท้อนแสงสว่างจ้าดูเหมือนทางช้างเผือกที่ปรากฏขึ้นกลางเวทีประลอง ทำให้อากาศโดยรอบก่อตัวหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ที่ด้านนอกเวทีเหลียงเฟยเสวิยอและคนอื่นๆในกลุ่มพันธมิตรทั้งเจ็ดต่างมีท่าที่เปลี่ยนไป ด้วยเป็นครั้งแรกที่ศิษย์พี่ของพวกเขาชักกระบี่ออกมาเพื่อต่อสู้ นี่แปลว่าหลี่มู่อเวียนอจะใช้พลังทั้งหมดของเขาแล้วหรือ ติงห้าวอกำลังทำให้เขานึกถึงใครกันแน่ ทำไมศิษย์พี่หลี่มู่อเวียนอถึงเปลี่ยนใจขึ้นมากลางคันแบบนั้น ทั้งหกคนต่างขบคิดในขณะที่คนอื่นๆเริ่มตื่นตระหนก นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็นหลี่มู่อเวียนอนำกระบี่ออกมาใช้ในการประลองใหญ่ระหว่างสำนักทั้งห้า ในฝูงชนนั้นหัวใจของหลี่อีรั่วเด็กสาวรูปงามแทบหยุดเต้นในทันทีราวกับว่าบางอย่างเข้าเกาะกุมมันเอาไว้ ก่อนที่หลี่มู่อเวียนอจะชักกระบี่ออกมา ติงห้าวอก็ลำบากมากอยู่แล้วในการต่อสู้ ถ้าหลี่มู่อเวียนอใช้พลังทั้งหมดขึ้นมา ติงห้าวจะทนได้หรือ เขาอาจบาดเจ็บก็ได้เจ้าโง่นั้นทำไมไม่ยอมแพ้ไปเสีย บนเวที กระบี่ของหลี่มู่อเวียนอถูกถือไว้ที่ระดับหน้าอก เขาใช้นิ้วทั้งสองลูบไปตามใบมีดนั้นจนเกิดเป็นเปลวไฟสีม่วงจางๆขึ้นที่กระบี่ ครั้งแรก เสียงนั้นดังชัดเจน ร่างที่ล่องลอยเหมือนก้อนเมฆของหลี่มู่อเวียนอมาหยุดลงที่หน้าติงห้าวอราวกับภูตผี เปลวไฟสีม่วงจากกระบี่นั้นกลายเป็นดวงดาวเย็นเยือกปะทะเข้ากับอีกฝ่าย ดูดูไปก็คล้ายจะเหมือนกับลูกธนูที่พุ่งออกจากคันศรขนาดยักษ์ ขวับ อากาศถูกแหวกออกด้วยคมกระบี่ที่พุ่งผ่านอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดเป็นเสียงหวีดดังขึ้นจนเกือบจะพัดเอาร่างของติงห้าวอให้ลอยออกจากเวทีไป ในชั่วอึดใจนั้น กระบี่เคลื่อนไปด้วยความเร็วสูงสุดของมัน เมื่อเทียบกับกระบี่เล่มนี้แล้ว กระบวนท่ากระบี่ที่ติงห้าวอใช้เมื่อครู่นี้ถือว่าไม่ได้รวดเร็วอะไรเลย 55 ในที่สุดข้าก็เข้าสู่ระดับผู้ฝึกยุทธ3จุดลมปราณความเร็วพลังปราณของข้าอยู่ที่30รอบต่อหนึ่งลมหายใจในที่สุดการต่อสู้ครั้งนี้ ข้ามั่นใจมากขึ้นแล้ว ติงห้าวอรู้สึกเพียงว่ากำลังมีพายุพุ่งตรงมาทางเขา ชุดสีเขียวและผมยาวนั้นปลิวสะบัดไปด้านหลังทันที สู้ไม่ได้ ข้าสู้ไม่ได้ มันเร็วเกินไปข้าหลบไม่ได้หนีไม่ได้เลย ทำยังไงดีข้าควรทำยังไงดีทำยังไงดีข้าทำยังไงดี ในตอนนี้ความคิดมากมายผุดขึ้นในหัวของติงห้าวอ แต่เขาไม่สามารถจับใจความมันได้อย่างแท้จริง ด้วยเด็กหนุ่มแทบไม่สามารถหาวิธีที่จะทำลายการโจมตีโดยตรงของหลี่มู่อเวียนอที่มีเจตนาทำลายล้างตรงหน้านี้ได้เลย ในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ร่างกายของติงห้าวอตัดสินใจไปเองล่วงหน้าโดยที่เขายังไม่ทันคิด กระบี่สนิมของเด็กหนุ่มสั่นหึ่งๆขณะที่ติงห้าวอบิดข้อมือวาดเส้นโค้งประหลาดขึ้นในอากาศดูเหมือนดาวตก ทำให้ตรงหน้าของเขาปรากฏเป็นเกราะกระบี่ขึ้น เครง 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 อึดใจต่อมากระบี่ทั้งสองพุ่งเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงด้วยความเร็วที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก่อนตามมาด้วยเสียงโลหะที่กระทบกันดังไปทั่ว เฉกเช่นเดียวกันกับประกายไฟที่ปะทุขึ้นมากมายบนท้องฟ้า กระบี่ของหลี่มู่อเวียนอเข้าใกล้คิ้วของติงห้าวอมากขึ้นเรื่อยๆการต่อสู้นั้นดูเหมือนภาพช้าๆของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อย และเมื่อกระบี่ที่น่าเกรงขามนั้นทะลุเข้าเกราะกำบังของติงห้าวอไปได้ มันก็พลันเคลื่อนที่ช้าแอและอ่อนแรงลงในทุกชั่วขณะ กระบี่นั้นพุ่งเข้าชนอย่างคนที่ไม่มีวันเหนื่อยหน่าย ทว่าก็ยังไม่มีคำตอบใดๆจากผู้เป็นนายของมัน ทักษะกระบี่ลึกลับ ความคิดนั้นผุดขึ้นมาในหัวของติงห้าวอราวกับสายฟ้าฟาดลงในใจของเขา ทำให้เด็กหนุ่มนึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ติงห้าวอใช้กระบวนท่านี้ออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นกระบวนท่าที่เขาได้เรียนรู้ที่ยอดเขาเมื่อคืน หนึ่งในกระบวนท่าที่ไม่มีชื่อของชายชราแปลกหน้าในเงาดำที่สอนให้เขา มันมีชื่อเรียกว่า ทักษะกระบี่ลึกลับ เป็นทักษะสำหรับป้องกันตัว กระบวนท่าฉบับดั้งเดิมนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ และแม้ว่าติงห้าวจะชาญฉลาดแค่ไหน เขาก็ยังไม่สามารถเข้าใจกระบวนท่าทั้งหมดได้ภายในคืนเดียว ก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าไปช่วยชีวิตหลี่หลาน ติงห้าวอพยายามจะใช้กระบวนท่านี้เช่นกัน แต่เขาทำได้สำเร็จเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ก่อนจะโดนการโจมตีของเหลียงเฟยเสวี่ยอทำให้กระเด็นออกจากเวทีไป ทว่าในขณะนี้ที่หลี่มู่อเวียนนอยืนอยู่ตรงหน้าตน ติงห้าวอก็พลันรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ใครๆต่างพูดถึงกัน ราวกับว่าเขากำลังเผชิญกับยอดเขาสูงชันที่ไม่มีวันพิชิตได้ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเขาก็ยังไม่อยากพ่ายแพ้ และด้วยความคิดเช่นนี้อะไรบางอย่างก็คล้ายจะได้รับการกระตุ้นขึ้นอย่างรุนแรง ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนั้นจิตใจและร่างกายของติงห้าวอว่างเปล่าไปหมด ทว่าเด็กหนุ่มกลับสามารถเข้าใจกระบวนท่ากระบี่ลึกลับได้สำเร็จไปกว่า7 ใน 10 ส่วนแล้ว และถึงแม้เขาจะทำได้เพียง7 ใน 10 ส่วนแต่มันก็มากพอที่จะต่อกรกับการโจมตีที่รุนแรงของหลี่มู่อเวียนอ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าติงห้าวอนั้นมั่นใจมาก และกล้าพอที่จะเผชิญกับกระบวนท่าของเขา ที่แม้แต่ในสำนักพินิจกระบี่แห่งนี้ ก็คงมีไม่กี่คนเท่านั้นที่จะสามารถต้านมันได้ ที่อีกฝั่งหนึ่งหลี่มู่อเวียนอได้แสดงสีหน้าที่ไม่มีใครคาดคิดอีกครั้ง แววตาของเขาสะท้อนเกราะกระบี่ที่กระจายไปทั่วโดยฝีมือของติงห้าวอและกระบี่สนิมนั้น ก่อนที่เงาสะท้อนในตาจะกลายเป็นความประหลาดใจที่แผ่ไปทั่วใบหน้า นี่มันกระบวนท่าอะไรกัน เป็นกระบวนท่าชนิดไหนกันแน่ เป็นพลังที่แปลกและน่าเหลือเชื่อจริงๆ อันที่จริงด้วยพลังระดับผู้ฝึกยุทธ2จุดลมปราณนั้น มันไม่น่าจะต่อกรกับผู้ฝึกยุทธ3จุดลมปราณได้ หรือว่าติงห้าวจะซ่อนพลังที่แท้จริงของเขาไว้กัน เครง ติงห้าวอถอยหลังไป 7-8 ก้าวก่อนหยุดลง นี่ข้าหยุดกระบี่ของหลี่มู่อเวียนอได้งั้นหรือ ติงห้าวอกลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง เขาครุ่นคิดเล็กน้อยและเริ่มที่จะเข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด หลี่มู่อเวียนอที่อยู่อีกฝั่งไม่ได้พุ่งตัวตามไป ความแปลกใจที่ปรากฏบนหน้าของเขาหายไปแล้ว หลี่มู่อเวียนอกลับมาดูสงบนิ่งอีกครั้ง ก่อนจะถือกระบี่ที่มีเปลวไฟสีม่วงเดินตรงเข้ามาทีละก้าวและกล่าวขึ้น เจ้าทำให้ข้าแปลกใจมากจริงๆแต่มันก็เท่านั้นแหละ ทุกคนยังคงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบนเวที รอบเวทีมีทั้งเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจของศิษย์สำนักตอนกลาง และเสียงเชียร์จากพวกฝั่งตะวันออกดังปะปนกันไป การประลองนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมากมาย เมื่อหลี่มู่อเวียนอบรรลุระดับ3จุดลมปราณขณะต่อสู้ หลายคนคิดว่าการต่อสู้คงจบลงแน่แล้ว และต่างก็พากันพูดถึงความพ่ายแพ้ของติงห้าวอ แต่ใครจะไปรู้ว่าในจังหวะสุดท้าย ติงห้าวจะสามารถใช้กระบวนท่ากระบี่ที่ไม่มีใครรู้จักเพื่อพลิกสถานการณ์ได้เช่นนี้ จางฝานหวังเสี่ยวชีและคนอื่นๆต่างกระโดดขึ้นจากที่นั่งรวมถึงสาวงามหลี่อีรั่ว เช่นเดียวกับสีหน้าของหลี่หลานที่นั่งอยู่ไกลออกไปที่ได้แสดงถึงความโล่งใจออกมาเช่นกัน